สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ จากเดนมาร์กไป แฮนโน จากเดนมาร์กไปฟรังก์เฟิร์ตนะคะไปชมได้เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถบัสค่ะ ดูวิวสวยๆนะตอนเช้าๆพระอาทิตย์ขึ้น อากาศดีนะคะ อันนี้ใบไม้ร่วงแล้วยังมีสีเขียวอยู่นะบ้านช่อง ตอนนี้ดอร์ทมุนด์แล้วนะคะ ดอร์ทมุนด์นะคะ ตะวันทางตะวันตกของประเทศเยอรมันนะคะ เมืองตัวนี้นะคะน่าอยู่ ที่เห็นโบสถ์อยู่ไกลๆนะคะใกล้ๆตัวเมืองแล้วเนาะ มากนะคะถ้ามีอะไรสวยๆจะถ่ายมาให้ดูใหม่นะคะ ตอนนี้ดอร์ทมุนด์ bus station นะคะ สวยนะคะ มีคนรอขึ้นรถอยู่นะคะเนี่ย ที่นี่เป็นดอร์ทมุนด์นะคะดูที่นี่ที่สถานีรถบัสนะ อะไรซับดอร์ทมุนด์ BC ยอสแปลว่าร้านขาย ร้านขายของชำ นี่นะคะมีคนขึ้นคนลงที่นี่นะคะ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้ๆฟรังก์เฟิร์ตแล้วนะคะ จากดอร์ทมุนด์มาฟรังก์เฟิร์ตนะคะ อากาศดีมากๆวันนี้แดดออกดีนะคะ ใกล้ๆฟรังก์เฟิร์ตแล้วเนาะ ถ้ามีอะไรสวยๆจะถ่ายมาให้ดูอีกนะคะ นี่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วยังมีแดด มีต้นไม้สีเขียวอยู่เลยเนาะ สิ ดูสิหมู่บ้านนะคะดูหมู่บ้าน ในหุบเขานะคะ หมู่บ้านอยู่ในหุบเขานะสวยงามมากๆเลยนะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูตรงนี้หุบเขาเป็นสีเขียวอยู่นะ สวยงามมากๆเลยนะ ธรรมชาติสวยงามแดดออกดีนะคะ อ๋ออยู่ดูนะคะดูหมู่บ้านในหุบเขานะคะ เนาะ สวยงามมากๆเลยนะต้นไม้ภูเขา อ๋อไม่น่าเชื่อว่าดูไม้ร่วงยังมีสีเขียวอยู่นะคะ ใบไม้ <laughs> ฤดูใบไม้ร่วงยังมีใบไม้เป็นสีเขียวอยู่เลย หญ้าก็ยังสีเขียวอยู่เนาะ มันมีสีเหลืองบ้างนิดหน่อย เอานะคะแค่นี้ก่อนนะคะ อยู่บ้านอยู่ในหุบเขานะสวยงามมากๆเลยนะที่นู่น มีภูเขามีหมู่บ้าน อ๋อดูสิสวยอย่างไรบ้านอยู่ในหุบเขาเนาะ สวยงามมากๆเลยนะวิวเห็นไหม สี สวยงามมากๆเลยนะมีอะไรนะ กังหันลมด้วยสำหรับทำไฟฟ้า อันนี้นะคะอ๋อดูวิวตรงนี้สวยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะวิว ในหมู่บ้านอยู่ในนี่บ้านคนอยู่ในภูเขานะคะในหุบเขานะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใส บ้านคนนะคะลักษณะบ้านคน แล้วก็มีอยู่ในหุบเขา มีภูเขาล้อมรอบ โอ้ดูป่าสิสวยงามมากๆเลยเนาะ หญ้าเขียวขจีอยู่เนาะ สวยงามมากเลยนะคะป่าใบไม้ร่วงนะคะ เจอบ้านในหุบเขาอีกแล้วเห็นไหมสวยงามมากๆเลยนะ บ้านอยู่ในหุบเขานะคะ บ้านคนภูเขา แดดออกดีมากๆสวยงามนะคะ ตอนนี้เรามาถึงฟรังก์ฟวร์ตเมเซอร์แล้วนะคะ ใกล้ๆฟรังก์ฟวร์ตแล้วเนาะ ตึกสูงๆแล้วอากาศมืดนิดหน่อย ใกล้ๆฟรังก์ฟวร์ตแล้วนี่ อยู่ในตัวเมืองฟรังก์ฟวร์ตแล้วเนาะ เอาแล้วเดี๋ยวก็ไปถึง bus station นะคะฝั่ง ที่ train station กับ bus station ใกล้ๆกันเนาะใกล้ๆแล้ว ใกล้ถึงแล้วเนาะแค่นี้นะคะ เอาละแค่นี้นะคะบ๊ายบาย นี่อยู่ที่ฟรังก์ฟวร์ต Bahnhof แล้วนะคะมีคนเยอะเลยนะคะฟรังก์ฟวร์ต Bahnhof นะคะสถานีใหญ่รถไฟ เต็มไปหมดเลยนะคะแค่นี้นะ ดูความกว้างใหญ่ของรถฟรังก์ฟวร์ตนะคะสถานีรถไฟนะคะ เอาละแค่นี้นะคะ bye bye โชคดีนะคะ เราลงบันไดเลื่อนจากข้างบนมานะข้างบนเป็นสถานีรถไฟฟรังก์ฟวร์ตนะคะเรามาใต้ดินนะคะเดี๋ยวนี้เราจะขึ้น รถไฟใต้ดินจาก S1 นะคะไปที่ออฟเฟนบัคอัมไมนะคะ เอาละค่ะแค่นี้เนาะ bye bye เลยนะคะ โชคดีนะคะ bye bye ค่ะ ตอนนี้รถไฟมาแล้วนะคะรถไฟใต้ดินของฟรังก์ฟวร์ตเราจะไปออฟเฟนบัคนะขึ้นรถไฟอันนี้นะคะ ค่ะแค่นี้ก่อนนะ bye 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 bye.